ปลาดุกมาแล้วครับ นี่ เยอะขนาดนี้เลยนะปลาดุก สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยืนอยู่กับพี่แตน พี่แตน เชิญชวนลูกค้าอยู่
ฮะ
อยู่ร้านพี่แตน
ก็นี่ไงจานเนี่ย
สาขา 2นี่โปรโมท เปิดกล้องคนละกล้องกับกล้องชนกัน
บอกหวัดดีเขาไม่เห็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> กำลังบอกเส้นทางมาร้านอยู่
นี่ส่วนในนี่เขาไอ้นี่
ที่บ้านที่นู่นใช่ไหม
ที่สระน้ำ
ที่สระน้ำ นี่ครับหน้าร้านพี่แตนเป็นแบบนี้ นี่ข้าวแกงพี่แตนสาขา 2วันนี้วันเปิดร้านวันแรก นี่ เดี๋ยวจะชวนพี่แตนเข้าไปลุยครัวนะฮะ ว่ามีเมนูอะไรทำอะไรโชว์เพื่อนๆบ้างนะครับแต่ก่อนก็ไปลุยครัวบอกก่อนเนี่ยอยู่ สาขา 2สาขา 2อยู่ตรงไหนตรงนี้เขาเรียกว่าซอยกระทุ่มล้ม18นะฮะไปทางนี้ตลาดเวิร์มาร์เก็ต แล้วก็ไปทางนี้ก็พุทธมณฑลสาย 4ร้านเขาอยู่ตรงข้ามกับบ้านเอื้ออาทรสาย 4ฮะ หน้าร้านเป็นแบบนี้เลย ไปเดี๋ยวไปลุยครัวกันครับว่าพี่แตนมีเมนูอะไรนะ ให้สะเด็ดน้ำครับอาศัยถังแก๊สเป็นที่พึ่ง เพราะเดี๋ยวต้องทอดเดี๋ยวมันจะกระเด็น มาแล้วทอดปลาดุกครับทอดปลาดุก ไม่ค่อยกระเด็นนะ
ต้องน้ำแห้งๆครับ
เมื่อกี้เราสะเด็ดน้ำไว้แล้วมีเกลือด้วยใช่ไหม
นิดหน่อย
โรยเกลือนิดหน่อยมันก็ไม่ค่อยกระเด็น ครับปลาดุก ทอดเสร็จเรียบร้อยฮะ ปลาดุกเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะทอด เดี๋ยวก็จะเตรียมเป็นเมนู
ผัดพริกแกงครับ
ผัดพริกแกงครับนี่ แกะออกธรรมชาติของหนังปลาดุกฮะทอดแล้วมันจะติดกันแบบนี้แหละ ปลาดุก ผัดเผ็ดปลาดุกกรอบมาแล้ว โอ้ใส่พริกเยอะเลย พริกลงกระเทียม
ของมาลองจะได้รู้
ฟ้าสาง6 โมงเช้าแล้วครับลูกค้าเริ่มเข้าแล้วหน้าร้าน อันนี้ พริกเกลือ พี่แตนนี่เกลือเป็นหลัก
เรือเป็นหลัก
เห็นบรรยากาศพี่แตงเปลี่ยนไปนะฮะไม่ได้อยู่ครัวเดิม นี่ สาขา 2เปิดสาขา 2นั่งทานได้นะอันนี้ นี่ครับ เพิ่มน้ำปลาหน่อยเนาะเอากลิ่นเอากลิ่น เห็นพี่แตนหยอดนิดเดียวเอง เอากลิ่นเนาะ
ใช่ กิน น้ำปลาเขาดีอยู่แล้ว
ใบมะกรูดฉีกโรยลงไป พริกชี้ฟ้า
แล้วน้ำพริกน้ำปลาเธอมีไหม เออ
โหระพา
ที่นี่เขาผัดที่
หอม
หอมไหม
หอมหอมมากเลย มันไฟแรงๆอ่ะเนาะไฟแรงๆมันก็หอมปลาดุกมาแล้วครับ นี่ เยอะขนาดนี้เลยนะครับปลาดุก
ไม่ได้ วันนี้ก็ได้ เอา
กระชาย พี่แตนดูเก้ๆกังๆเนาะอุปกรณ์ไม่ใช่อุปกรณ์ที่เคยใช้
ใช่ ใช่ มันก็เลยเหมือนเรา ไม่
เห
เป็น
มือนเราเป็น เปิดสาขาใหม่อ่ะอะไรมันก็ยังใหม่เครื่องไม้เครื่องมือแม้แต่ตะหลิวพี่แตนก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบอกไม่ถนัด เครื่องไม้เครื่องมือคู่ใจไม่ได้เอามานะฮะว่านี่เป็นอีกสาขาหนึ่ง คลุกเข้าเนื้อกันหมดละ เรียบร้อย
อะไรที่มันไม่เห็น หอยอะไรไม่ ยังไม่ไรแล้วเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยครับ ไม่นี่ครับปลาดุก ผัดเผ็ดนี่ขึ้นเวทีกลางเรียบร้อยครับ หน้าตาน่ารับประทานมาก
6 7 8
อันนี้กำลังตักกันรัวๆครับเพราะว่า มีออเดอร์เข้ามาเลยครับ วันแรก
ปลาไม่มา
ผัดปลาดุกกรอบ ขึ้นเวทีเรียบร้อย ครูตั๊กสั่งฮะ นี่ครับ ร้านพี่แตนเขาก็อยู่กระทุ่มล้ม18นะฮะตรงข้ามบ้านเอื้ออาทรสาย 4บรรยากาศหน้าร้านก็แบบนี้เลยครับ ผ่านมาผ่านไปแวะได้ครับสาขา 2ขายตอนบ่ายขายตอนเช้า สาขา 1ขายตอนบ่ายตอนเย็นนะฮะ
แต่เราไม่ใช้ชื่อเราอ่ะ
มา ตอนไหนก็ แวะช่วงเวลาได้ลูกค้าเข้าร้านกัน